สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ คลิปนี้จะพามาดูครับวันนี้ เจียงกระดอกลัดครับสั่งตรงจากอำเภอปราสาท เจียเบอร์นัดติ
โอ้นั่นไอ้เหตุดานหมดเลยเยี่ยจูจับมันสามดานด้วยรถก็
ยี่พอจับจนช่างนี่นะ
ทะเบียนรถก็ไม่มีท่อก็ดัง
อีก็จะโลไปเล็บหนู
ล้อเล็บก็คันนี้
ไปเล็บมันแรงเนาะ
เดี๋ยวจะพามาดูครับมาทำอะไร เราเปลี่ยนแผงอินเตอร์ใหม่ครับ แผงอินเตอร์ตัวนี้น่าจะซึมซึม โทรเมื่อเช้าเองครับนี่ ไม่เคลมเร็วมากเลย
ไม่รู้ว่า160 180เลยเมื่อกี้นะ จากบ้านเสี่ยอั๋นมาเลยแค่เลย
มัน ท่อเอ้ยแผงอินเตอร์มันมีรั่วตรงตะเข็บมันซึมๆครับ เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดู บ้านเจียงเอกดอกลัดมุปโดออย
เดี๋ยวพูดจะว่าเรื่องจุดหมายโดยเรื่องอะไรนะ
จดหมายอะไร ไม่เคยจ่ายที่ไหน
รถเถื่อนนายรถคันเนี้ย
ไม่เคยจ่าย
เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายก็ได้เดี๋ยว
แต่ถ้าของขนส่งมันต้องไปเสียที่ขนส่ง
เจ็บเบอร์รถนี้รถเถื่อนเนาะมือตำนือเด้งเด้อ
คนก็เถื่อน
แม่งคนก็เถื่อนชิบหายเลย ช่างเจ้าเอาแผงอินเตอร์นี่ มาเคลมให้ แม่ผมโทรเมื่อตอนเกือบเที่ยงนะนี่
เที่ยงอ่ะ
จอย ยังไม่เที่ยง
ยังไม่เที่ยงเลย
เนาะตอนที่ผมโทรหายังเจ้ายังไม่เที่ยงเนาะ
แล้วผมก็มัวแต่เช็คของอยู่เช็คของผมเอาของออกมาเลย
โอ้เร็วมากเลยอะ <laughs>
ไม่ได้ลูกค้าคือที่หนึ่งต้องมาก่อน
แล้วก็สายพานแอร์มันยอดด้วย
เมียตายช่างมันมาหาลูกค้าก่อน
เรียนให้มาหมดเลย
อันนี้มันเปลี่ยนสายพานแอร์ด้วย เปลี่ยนแผงอินเตอร์ทำล้างหม้อน้ำให้ด้วยใช่ไหม
ครับ
แก้ว
บริการหลังการขาย
ฮีล้างแต่หม้อน้ำล้างแต่แผงอินเตอร์กระดอเรียงน้ำนองด้วยนี่ ฮะ
เตะไม่พูดแค่มาทำมาชนะเหมือนคือบ้านเธอกี่เลย
ฮีสบอตทำคือบันเธอ
อ้าวสบายเลย
เคาะ
นี่
ผมไม่เชื่อหรอก โอ้นี่ มันรั่วตรงไหนทางเจ้าโอ้นี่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  นี่เนาะ
เขาโดนแผงใหญ่กว่า
ด้วยแผงไหมใหญ่กว่า ไหนดู
แผงใหญ่
ไอ้นี่ใหญ่กว่า เฮ้ยแม็กได้แผงใหญ่กว่าเก่าวะ
ฮะ
ได้แผงใหญ่กว่าเก่าวะ
นั่นแหละดี
<laughs> เจ๋วครับแต่ท่อมันเท่ากันไหมช่างเจ้า
เท่ากัน
8E เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
นี่ครับเอาแผงใหม่มาเคลมให้ แผงนี้มันซึมตรงนี้นี่ พอมันซึมตรงนี้เสร็จมันน้ำมันมันก็ พัดลมมันก็เป่าไปติดกับ แผงหม้อน้ำแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นี่
แล้วมันก็ร้อน
แล้วมันก็ตัน ไหม
ตันเต็มเลย
มันก็ทำให้ความร้อนสูงครับ
ต้องรีบมาเคลมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเครื่อง มันดูดฝุ่นเข้าไปเครื่องพัง
ตันปึ๊กเลยเดี๋ยวให้ดู
เปลงยื่นดิ
ว้าไปดูทางไหนว่าถึงจะเห็นเนาะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นเดี๋ยวไปดูทางนู้น
ต้องเปลงส้นตีนล่างด้วยนะ
เดี๋ยวไปดูทางนี้ครับ มาดูว่ามันทำให้หม้อน้ำตันได้แค่ไหน
เต็มมาเลยนะหัวน้ำเนาะ
อู้ตันเต็มหมดเลย ครึ่งหนึ่งเลย
ไม่ช่วยช่าง
ความร้อนก็เลย ขึ้นมาเลย
ใส่น้ำถึงนี่ไหม
เกินครึ่งครับ
ฮะ
ใส่น้ำถึงนี่ไหม
ถึง
ยกกนะ
นี่สายยางนี่นะ
เครื่องยิงไม่ได้ยิงปุ๊บมันล้ม
มาดอกหยุดใจอยู่ดิ
ไม่ต้องล้างมันเลย
เอาไอ้น้ำยาล้างแผงแอร์ใช่ไหมใส่เลย ให้มันปุ๊บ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 น่ะเย้
น้ำเท่าไรอยู่นะ
ให้มันปุ๊บปุ๊บ
ก็ยังดีกว่าไม่มีน้ำล้าง
ก็อุยโย
ลงเลย
ก็มาไวเคลมไวครับ เพราะว่าเรา อันนี้ผมสั่งลูกน้อง
เขา
ทำความสะอาดแผงหม้อน้ำทุกวันนะนี่
กีทากิมคือบ้านเถื่อมือตะกี้เลยเลื่อน
ยิ้มเคยบัตรเธอเจอเต้เธอแม่ชอบไง รับสมเทียมด้วย
บ้านไหนมีลูกสาวเสร็จแน่
รับสมเทียมด้วยฮะ เดินทื่อตรกละเตรกละ เจ็บเบอร์เว้ย
ธรรมดา
ช่างอูนี่มันเถื่อนจริง
โอ้ทำงานพาลูกน้องทำงานถึงตี 3ไม่ตำรวจจะสงสัยแล้วมั้ง ถ้าสงสัยนะจะให้มาช่วยทำงานอยู่
กลางคืนนี่ทำงานมันยันสว่างครับกลางวันนี่นอน <laughs> เจาะเลยเนาะช่างเจ้าเนาะ
เต็มเลย มันจะไม่ร้อนได้ไง
ดูไม่มีรู เอาเป็นว่ามองไม่เห็นนะอันนี้มันตันครับ มันเป่าได้เฉพาะไอ้ตัวที่เป็นฝุ่นไอ้ตัวที่เป็นน้ำมันมันก็ไม่ออก แม็กลักสายยางมา
ใบไง
ฮะ ตึโหนะโจ
ฮะ
น้ำไหลไหม
นี่ ลูกชุบมือเช็ค
เจ้อุปเกก เย่จะชั่วแหง มาเร็วเครมเร็ว ดูครับได้แผงใหญ่กว่าเดิมอีกช่างเจ้ามันใหญ่กว่าเดิมมันระบายดีกว่าเดิมไหม
ครับ
ใช่ไหม แก้ว
เลี้ยงน้องใบขนมด้วยเจ้า
เหลือเลี้ยงเวลเงี้ยตัวนะ มันคราบน้ำมันนี่ มีแห่งกริปใหญ่ก็เก่านะ
เรียกว่าหม้อพักน้ำอยากมัน
ผมไม่รู้นะว่ามันจะ
หม้อพัก
ระบายดีกว่ากันไหมแต่ช่างเจ้าบอกว่ามันใหญ่กว่าต้องดีกว่าแล้ว แล้วก็สายพานเอครับ
ไป เรียกตัวเตอ
สายพานเอ
สายมันขาดตึง เดี๋ยวพี่ไปซื้อสายมาต่อนะ
สายอะไรสายนะหม้อน้ำ
หม้อพักขาด
สายไหนสายไหนหม้อผัก
หม้อพักอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันเป็นหม้อน้ำ 7E ด้วยเนี่ย
ดูครับ สายพาน A เอามาเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวเช็คดู ระบบ A ให้ด้วยเรียบร้อยแต่ A ยังเย็นฉ่ำอยู่แค่สายพานมันหย่อน เปลี่ยนใหม่ให้เลย
ยา
<laughs>
มันใหญ่กว่าคืบหนึ่ง
ใหญ่อะไรกว่า
คืบหนึ่งมันจับได้แค่ตัวบนนี้ ตัว
อ๋อขาจับตัวล่างนะ
เอ้ยข้างล่างเปลงเอา
ฮะ
ข้างล่างเปลงเอา
แปลงทำยังไงได้
หาเหล็กเอา
เหล็กรูเหรอต่อเลย
มันเยอะเจ้า
นี่
เนี่ยโอเคนี่ ไอ้ดาเพลงทะโมนามใจอยู่ตะดานุเทน มีหัวมึง
นี่เจ๊ครั้งหน้าเองหนู
นี่
วันนั้นอ่ะ วันนั้นยังมีคนเห็นเองนะว่า โชคหน้าหลุดแต่ตอนนี้ก็
นี่ไงช่วงหน้ายังหลุดอยู่เลยเนี่ย
ไหน
ยังหลุดอยู่เลย
ก็นั่นแหละก็บอกให้มันใส่แล้วมันบอกว่าใส่แล้วมันหลุดคืน
มันไม่มีเวน
มันต้องเอาเวนรองเวนใหญ่
มันต้องแหวนใส่ เด้งอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เจอปัญหานิดหน่อยครับ เดี๋ยวโทรหาเท่าแก่ก่อน เพราะว่า แผงมันไม่เท่ากัน แล้วไอ้ตัวนู้นใหญ่กว่าแล้วเวลาทำความสะอาดช่างบอกว่ามันจะทำความสะอาดยากนิดนึงเพราะว่ามันบังหม้อน้ำเกือบหมด
บังหมดเลย
บังมิดเลยเหรอ
มิดเลย
สงสัยต้องไปเปลี่ยนเอาอินเตอร์ตัวเท่ากันมา
เอาอินเตอร์เล็กกว่านี้ได้ไหม ถอดเอาอินเตอร์ตัวเล็กกว่าเนี่ย
นี่น้ำยาครับเตรียมล้างหม้อน้ำ
มันยาวเกิน
ตอนนี้รู้สึกว่าแผงอินเตอร์เรา ใช้การไม่ได้ <laughs> รูไม่ตรง แผงใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน
เดี๋ยวต้อง เอาแผงใหม่มาใส่อีกครับ
เห็นไหมดูดิ
ด่วนอีกแล้วช่างเจ้า ใช่ไหม
ปากซอย
ปราสาทแค่ปากซอยเหรอ โอ้โหรถด่วนจริงครับ นี่ด่วนนะจ๊ะกีทา นี่นะ
ไม่หมดการเลย ดักตามงวยฮะ
ฮะ
ดักตามงวยได้
โอ
ต้องงอยตัว้ตีแบบ
ผดตะงอยตัวเดียว50 กิโลนะผม แต่ไม่เป็นไร
รู้ที่เย่เนาะเลย
พอดที่แยกประสาทไปนู่นอีก40 โลอีกมั้งเนาะเชียงเจ้าเนาะ
อีกกิโลนึง
อีกิโลนึง
ห้างพดตัวใครขนาดหันไปทางสุรินทร์นะ
ตรงไปนู่นเลยอ่ะ
ข้ามเส้นสังขารนะ
ตรงไปสังขะอีกประมาณ2 คืบอ่ะจากสี่แยกปราสาทไปอ่ะ
เลยโค้งสุรินทร์
ฮะ
เลยโค้งสุรินทร์
อันนี้ก็จะเปลี่ยนสายพานแอร์แล้วก็ล้างหม้อน้ำรอครับระวังรออินเตอร์
เลยโรงพยาบาล
เดี๋ยวเถ้าแก่ใหญ่เช็คอินเตอร์ก่อน ช่างเจ้าสงสัยต้อง ด่วนอีกแล้วครับท่าน
ประหยัดน้ำมันอยู่
ประมาณ รวมทั้งตอนผมโทรด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งมาถึงนี่ได้ครับแล้วไปได้อินเตอร์มาแล้วด้วยดู ของมาแล้ว ด่วนจริงๆด่วนเบาๆนะช่างนะ ไม่เป็นไรหรอกแถวนี้เขารู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหน
รู้อยู่กล้อง รอบที่แล้วไอ้คันเก่านั้นโดนไป10 กว่าใบ
ถือระวังแต่ลูกพี่จะตั้งด่านนะ
เอาแล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะวัดแผงให้ดู
ไม่มีเลย
แผงเดิมนะครับ15 นิ้วครับ
โทรเช็คหมดแล้วไม่มี
แผงที่เอามาใหม่ครับ19 นิ้ว ไม่ได้ครับ
แต่ถ้าเอา
ขายึดตัวนี้ไม่ตรงกันด้วย
คันที่ยนต์ซีอยู่ได้อยู่
แล้วก็หูนี่ไม่แน่ใจว่าตรงกันหรือเปล่านะ น่าจะไม่ตรงกันครับเพราะว่านี่อยู่ตรง
แต่แผงมันสั้นเหรอ
อันนี้อยู่หุบลงไปหน่อย ต้องไปเอาตัวตรงมา ไม่เป็นไรช่างเจ้าด่วนได้ ขอแค่จ่ายสด
ท่อลงมามันสั้นยาวแล้วถ้าเกิดว่าเราถามว่ามันใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าท่อมันจะตกลงไปข้างล่างมันจะหัก ท่ออินเตอร์
คอมันจะหักลงนี่เลยอันนั้นก็ถอดโชคมาทำ สุดท้ายคำตอบก็คือช่างเจ้าต้องด่วนอีกแล้วอูอีสานใต้
สุรินทร์
ช่างเจ้าจากนี่ไปประมาณ100 กิโลได้ไหม
นู่น
30 ไอ้40
เรียบร้อยนะ
80
เราเปรี้ยเลย
50 60
ไอ้เหี้ย
ไปก็100ไปก็70 กิโล
70 โล ประมาณ70 โลไปกลับ140แป๊บเดียว
สุรินทร์มันแค่ปากซอย
เฮียดับช่างเจ้าอ่ะ ตดยังไม่หายเหม็นเลยถึงแล้ว นี่ตัวแรงครับตัวแรง เอ้เอาวีโก้มาลองหน่อยไหม
ฮะ
เอาวีโก้มาลองหน่อยไหม
ได้
ว้ายสนอเจียงเจ้าสนอเนาะ ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหา ลูกค้าคือพระเจ้าช่างเจ้าบอกงี้ ด่วนโคราชก็ไปมาแล้วใช่ไหม
โคราชไปด่านขุนทด
ไปทำแอร์ซื้อๆได้นี่ด่านคุณทศนี่
ด่านขุนทด12 คัน
ยับ
ที่ได้เขาให้ทำคันเดียวไปมา12 คันเลย กวาดเรียบ
เอา สรุปแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้ครับเดี๋ยวยังเจ้าจะเปลี่ยนสายพานแอร์ ล้างแผงหม้อน้ำ แล้วก็จะกลับไปเอาไอ้แผงตัวสำคัญนี่ ไอ้เรื่องประกอบไม่นานหรอกเนาะช่างเจ้าเนาะ
น็อต4 ตัวเอง
นี่ครับก็แค่ใส่น็อต4 ตัวแล้วก็ใส่ท่อยางแค่นี้จบ โอเคไม่ใช่สอน ช่างเจ้ามันแตกเพราะอะไร
มันแตกตรงตะเข็บตรงที่เขานั่นมานะ
ตรงที่เขาพับใส่กันมาใช่ไหม
ครับ
เนี่ยครับ มันแตกตามตะเข็บเนี่ย สองข้างเลย มันซึมมันนี่แล้วนี่ตรงนี้มันหยุดเลยนี่ ไม่เป็นไรครับ เสี่ยอั๋นเขาก็เคลมให้บ่มีปัญหาโทรปุ๊บมาปั๊บได้ไหม
แค่นี้ไม่ได้เนาะอ่ะเคยเนี่ยแกน้อยน้องได้
อ๋อเจ้าเอาน็อตไหนใส่ที
ฮะ
เอาน็อตไหนใส่ หาน็อตไหม โอ้อับลืดเอ้ย
เนี่ยด้วยดอกรุด
เนี่ยมาหาในรถช่างนี่แหละอีก ไม่เป็นไรหาอะไรได้หาเลย ซ่อมเจอได้หรือ ยี่ พอตะกี้บันเกิดเจียงไงเนาะ
นี่อ่ะปอง มึงจะเอากี่ตัว
รื้อเลย <laughs> รื้อเลยเต็มที่
มีแต่เบอร์14คุยเอ้ย
หาน็อตไหน
นี่น็อตหูโชกนี่มันไปตัดออกนี่
นี่
มีแต่เบอร์14เนาะน็อตแอร์มีที่ไหนแต่เบอร์19เบอร์17
เนี่ยคลาสเริ่มยิงดาวมอย
<laughs> เรียบร้อยไอ้แม็กไปหาน็อตใหม่เลยหุ่นอยู่ไปโค้หุ่น
มันงดเกลียวละเอียดเตอ
ไม่รู้หรอก มึงก็โง่เนาะแทนที่มึงจะเจียแค่ลบคมมันออก
ลูกขวักก็แต่ไปมูลมันจ้า
นี่เจ
อย่าไม่มีกูก็ไม่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอกสี่